อืม ประกอบกรณีคุณวีไงหงทองลอตเตอรี่วีทิตภา ไอ้โง่ ทำไมอะกันชัยถามมึงแล้วมึงไม่รู้จักตอบ ถามมึงตอบไม่ได้ เด็กไปขึ้นเงินของกองสลากก็อยู่ในมือ ทำไมไม่รู้จักตอบกันชัยแบบนี่ไง เงินรางวัลที่หนึ่ง คนดูมันก็งง คนดูดูไม่จบไง มันไม่รู้จักตอบเราอีกดี โง่ อืม เขาซื้อหรือไม่ซื้อไม่ได้ทำไมไม่บอกไป ไม่บอกหรอกว่านี่ไงฉันไปเนี่ยฉันขึ้นเงินมาแล้วไงมีรางวัลที่หนึ่งจริงไม่มีหวยทิพย์ ทำไมไม่พูด ก็พูดไปสิ เออ มันไม่พูด ไปนั่งไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ แล้วมันจะมาเป็น ซี อี โอ ได้ยังไงไม่รู้ทุกอย่างแล้วจะมาเป็น ซี อี โอ ได้ยังไง อืม เขาบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องยืนยันเข้มแข็งไปบอกไม่ได้ซื้อถูกจริงนี่ไงไปขึ้นเงิน นี่ไงมีหลักฐานนี่ไงมีคลิปเปิดคลิปเลย เช็คอยู่ในมือก็ไม่รู้จักโชว์มาจากกองสลากมันจะปลอมได้ไงเรา มันถูกจริง แล้วกรรชัย กำเนิดพลอยรายการของกระแสเขาถามบอกว่าฟอกเงินก็ต้องเสียเงินแต่บอกไม่ได้ฟอก นายทุนชั้นบริษัทใหญ่โตมีเงินเป็นหมื่นล้านมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ตั้งสิบเอ็ดบริษัท เขาตลาดหลักทรัพย์มีธรรมาภิบาล เนี่ยสถานที่ ที่ ฉันเปิดบริษัทอยู่เนี่ยกำลังจะสร้างอาคารนักสิบชั้นลงทุนเป็นพันล้านเนื้อที่อ่ะเฉพาะที่อย่างเดียวก็เป็นเป็นหลายร้อยล้านแล้วเพราะว่ามันห้าร้อยตารางวา ทำไมไม่พูดอีกดีโง่ มึงไปเสียเวลาเขา คนไทยทั้งประเทศก็ต้องการคำตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบแต่จะมาเป็น ซี อี โอ ได้ยังไงฮะ ทำไมไม่พูดไป บอกฟอกเงินหมายถึงว่าทำผิดกฎหมาย เปิดเว็บไซต์การพนันออนไลน์ แล้วก็เอาเงินเข้ามาฟอกในประเทศไทยทำไมไม่พูด โง่ เออาก็จะไปชั้นศาลชั้นศาลประชาชนทั้งประเทศก็อยากรู้ พูดจำความ ว่าสรุปแล้วเนี่ยบอกว่าฝ่ายการตลาดคนก่อน มันยังไงอยากรู้ ไปออกรายการโหนกระแสแล้วไม่พูดแล้วไปออกทำไมเสียเวลาเขา อืม อืม ใช่ออกโหนกระแสต้องตอบชัดเจนเพราะเป็นการกำเนิดพลอยเขาถามแทนประชาชนเขาถามแทนคู่กรณี สรุปนายเอก ถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าไม่ตอบ เพราะมันไม่เอาหลักฐานมาให้เราดู มันโอนเงินมันต้องมีเหมือนที่ฉันซื้อฉันก็ต้องโอนเงินไป มันก็ต้องมีหลักฐานต้นขั้ว ทำไม่ทันเหรอ